สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ เมื่อเช้านะครับได้มี เกี่ยวกับพวก ไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์ด้านหน้ารถ ก็คือมันจะขึ้นโชว์นะครับ อันนี้คือ พอผมเปิดกุญแจปุ๊บมันได้ยินเสียง ติ้งขึ้นมานะครับ มีตึ้งขึ้นมา แล้วทีนี้ก็เลยแบบสงสัยว่ามันเป็นเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เท่าที่ผมไปเช็คมานะครับ ในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ผมยอมถ่ายให้ดูเลยนะ ก็คือ เมื่อเช้าไม่เป็นไม่มีอาการสั่นขับปกตินะครับ ก็คืออันนี้คือขับปกตินะ ก็พบว่ามันเป็นเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ คือสูบหนึ่งกับสูบหนึ่งกับ ไอหัวฉีดหนึ่งกับหัวฉีดสี่อ่ะมันมีปัญหานะครับ ทีนี้ช่างได้ทำการ learning หัวฉีดให้ใหม่ก็คือ มีการปรับตั้งหัวฉีดถ้าคิดว่านะครับคิดว่า ได้อันนี้ไปนะครับ ได้อันนี้ไป มีอันนั้นด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้ด้วยแล้วก็ ผมนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยเติม B10 นะครับ มี B10 อันนี้คือผมแบบว่ามี B10 B10 นี่เคยเติมอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกเติมแล้วก็มากลับมาใช้ B7 คืนนะครับ แล้วก็เป็น Power D เป็น Power D ก็คือ Diesel Power หรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แต่สูตรที่ผมใช้ก็คือเป็น B7 บวกด้วย Power Diesel นะครับ เป็นระบบของการล้างหัวฉีด ซึ่ง ถ้าเราเติม B7 อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมีหัวเชื้อไปเลี้ยงสักนิดนึงนะครับ ทุกถังเลย แต่รอบนี้ก็คงจะเป็น B7 อย่างเดียวก่อนนะครับ เพื่อทำการ ให้เครื่องมันจำ B7 ก่อน เพราะว่ารอบที่เป็น B10 ผมก็เติม B10 นะครับ ประมาณเกือบ 20 ถังได้มั้งเกือบ 30-40 ถังได้ ตั้งแต่ผมใช้รถคันนี้มานะครับ แล้วทีนี้ก็ต้องกลับไปเติม B7 เพื่อให้เครื่องมันจำนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงมากครับ เวลาไปเช็คเข้าศูนย์แต่ละครั้งนะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ ดีกว่าเราไปอะไรนะดีกว่าเราไป ดีกว่าเราไปแบบลบ แบตเตอรี่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ผมว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่นะไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของเครื่องนะครับ ไม่แนะนำถ้ากรณีที่เป็นลักษณะเหมือนเมื่อเช้าอย่างที่ผมเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิป2คลิปนี้มาต่อกันนะครับ ก็คือผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้ที่คือว่า รถผมนะครับ พอออกมาใหม่ๆปุ๊บเติม B7 มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่ออกรถใหม่ๆ B7 1,000 B7 เต็มถัง แต่สมัยนั้นก็คือว่าน้ำมันดีเซลที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ารณรงค์ให้เติม B10 กับ B20 ใช่ไหมเติม B20 ทีนี้เครื่องของผมอ่ะผมเติม B10 ตลอดเติม B10 แล้วก็เอา B7 ลงไปเป็นหัวเชื้อนะครับ ก็เลยเติมแบบผสม แต่เขาบอกว่าผสมก็ไม่ดีหรอกนะครับ ไม่ดี ทีนี้พอมาเจอกับรถตัวเองนะครับ ก็เลยมาอยากมาเล่าสู่กันฟังว่า การเติมน้ำมันผสมเนี่ย ต้องเป็นประเภทเดียวกัน อยากให้เป็นประเภทเดียวกันมากกว่า อย่างเช่น Power D B7 กับ Diesel B7 นะครับ แต่ B7 ก็จะดีอย่างเงี้ย ก็คือแบบเติมเป็นหัวเชื้ออะไรพวกเนี้ยนะครับ บางคนบอกใส่หัวเชื้อก็ได้นะ หรือการล้างหัว มันเป็นการล้างถังนะครับ ล้างหัวฉีด แต่อย่างว่าแหละครับ เติม power diesel ไม่ไหวอะหนักนะครับ30กว่าบาท35 36บาท ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ต้องอาศัยมาเติม B7 แล้วก็ต้องเป็นปั๊มCaltex ด้วยนะ แล้วก็ PT นะครับ ผมสลับเติมแค่2ปั๊มเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราเติมมาแล้วก็ใช้แต่ B7 มาตลอดละหลังจากที่แบบว่า ราคาน้ำมันดีเซล ช่วงหนึ่งที่ว่า B7 มันราคามันสูสีกับ B10 เราก็เติม B7 นะครับ B7 ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนธันวานี่มันเพิ่งมาโผล่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งบางที่มันโผล่อยู่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็ตกใจ นะครับ อยู่ดีกำลังเครื่องมันก็หายไปก็เลยให้เขาตั้ง แล้วก็ไปดึงขั้วแบตขั้วลบออกนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ดึงขั้วลบออกแล้วมันก็รีเซ็ตค่าเป็นค่าศูนย์ของโรงงานนะครับ แล้ว เราไปเข้าศูนย์ที่นี่ศูนย์มันเช็คไม่เจอมันคิดว่าเป็นอากาศเข้าในกองดีเซล ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ก็มันก็ใช้ได้สักระยะหนึ่งมันก็คือมันหายอ่ะมันคืนค่าแล้วมันหายไปแล้วก็เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วมันก็มาขึ้นใหม่ ทีนี้กลายเป็นว่าหัวฉีดมันต้องไปเช็ค2หัวดีนะไม่ได้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนนะครับ หัวละหมื่นเลยครับ2หัวนี่ก็ล่อไป40,000อ่ะโดยราวๆนะโดยประมาณผมไม่ทราบรายละเอียดราคาหัวฉีดที่แท้จริงนะครับหรือเราไปทำล้างหัวฉีดใหม่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า คือถ้าปัญหามันเยอะขนาดนั้นถ้ามันเป็นที่หัวฉีดแล้วมันจะยาวครับเราก็เลยจำเป็นต้องแบบ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นผมยอมตี turn รถคันนี้ทิ้งเลยนะครับยอมตี turn รถคันนี้ทิ้งเลยคือมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมไปแล้วเนี่ยถ้าซ่อมหัวฉีดหนึ่งมันก็ยังเหลือหัวอีกหัวฉีดหนึ่งซึ่งมันกลายเป็นว่า มันไม่จบนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนหัวฉีดผมยอมซื้อหัวฉีดซิ่งใส่ก็ได้เป็น อันนี้เลยใส่หัวฉีดซิ่งไปเลยนะครับแต่ก็เครื่องก็ไม่ทำอะไร remap ก็ไม่จูน แล้วก็นะครับ ผมอยากฝากเตือนนะครับสำหรับคนที่แบบสลับน้ำมันก็คือผมก็เป็นตัวอย่างแล้วนะครับเป็นตัวอย่างทดลองใช้แล้ว ก็ไม่อยากให้ใครมาสลับน้ำมันนะครับ ใครใช้ B10 ก็ B10 ไปเลยยาวๆ แต่ช่วงนี้นะ แนะนำว่าเปลี่ยนมาใช้ power diesel ก่อนสักประมาณสักถังหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมาใช้ B7 ก็จะดีกว่า หรือเป็น power ไอตัว power diesel ก็ได้นะครับ หรือเป็น B7 ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็คือเป็น B7 ดีกว่านะครับ รถมันก็จะสภาพคล่องการวิ่งการอะไรการประหยัดน้ำมันก็จะดีกว่าเล็กน้อยกว่า B10 นิดนึงนะครับ เพราะว่ารถมันไปจำแล้วไง ถ้าตอนนั้นผมเติมตัวB10 ตอนที่มี B10 แรกๆก็ลองเติมให้เครื่องมันจำมันก็จำของมันจนกระทั่งว่าแบบพอเราสลับมาเติม B7 ทีนี้ <laughs> งานเข้าครับงอกเลยครับ แต่ B10 เห็นบอกว่านานๆไปก็หัวฉีดก็จะตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากฝากนะครับ อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกหัวฉีดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ความรู้ใหม่จากศูนย์โตโยต้ามา โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง แล้วก็พูดถึงปัญหาของ Revo นะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับ บ๊ายบาย